สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้ครับ เรามาอยู่กันกับหนังไทยกันบ้างครับ กับหนังของค่าย GDH นั่นเอง ค่ายหนังที่เพิ่งกลับมาเกิดใหม่เมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมา แต่ทว่ามีภาพยนตร์ออกมาให้เราได้ชมไม่น้อยกว่าปีละ 2-3 เรื่องกันเลยทีเดียว คลิปนี้ครับเลยอยากจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดู 10 หนังทำเงินสูงสุดของค่ายนี้กันบ้าง ว่าจะมีเรื่องไหนทำเงินไปเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาของภาพยนตร์ในค่ายภาพยนตร์ของ GDH หลายเรื่องนะครับ
สู้นะ สู้ดิวะ
อันดับที่ 10 2215 เชื่อบ้ากล้าก้าว ปี 2018 จากปรากฏการณ์การวิ่งครั้งประวัติศาสตร์ ระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตร สู่ภาพยนตร์ไทยแนว documentary หรือแนวสารคดี ที่ว่าด้วยเรื่องราวการวิ่งระยะไกลของพี่ตูนบอดี้สแลม กับโครงการ 9 คนละ 9 ตั้งแต่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา จนถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เป็นระยะทางกว่า 215 กิโลเมตร กับผลงานการกำกับของผู้กำกับณัฐพลบุญประกอบ และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำรายได้ในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่กว่า 7.36 ล้านบาทเลยครับ
สัญญานะเว้ย แกอย่าให้ฉันตายคนเดียวนะ สัญญานะ
อันดับที่ 9 เพื่อนที่ระลึก ปี 2017 เป็นหนังผีที่มี background วิกฤตเศรษฐกิจปี 40 หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง โศกนาฏกรรมทางการเงินครั้งสำคัญ ที่ทำให้นักธุรกิจร้อยล้าน เป็นบุคคลล้มละลายได้ในชั่วข้ามคืน เช่นเดียวกับ 2 ตัวละครเพื่อนรักในเรื่องครับ ที่ครอบครัวทำธุรกิจร่วมกัน สร้างตึกหรูใจกลางเมือง และล้มละลายไปพร้อมกัน ทั้งสองรับมือกับความล่มสลายของครอบครัวเอาไว้ไม่ไหว จึงตัดสินใจที่จะลาโลกนี้ไป และตายไปพร้อมกัน แต่ทว่าสุดท้ายแล้ว เพื่อนอีกคนตัดสินใจรักชีวิตตัวเอง ปล่อยให้อีกคนนั้นตายไป จนกลายเป็นเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ทางค่าย GDH ได้คว้าตัวโสพลศักดาพิสิทธิ์ผู้กำกับผู้เคยประสบความสำเร็จจากการสร้างหนังผีเรื่องลัดดาแลนด์มากำกับหนังเรื่องนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็ทำรายได้ในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ 34.7 ล้านบาทครับ โดยตัวตึกยูนิคทาวน์ที่ใช้เป็นฉากหลังของเรื่อง ปัจจุบันนี้ก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางย่านสาทรเป็นอนุสรณ์สถานแห่งวิกฤตการณ์ครั้งนั้นนั่นเองครับ
ต้องมาเล่นบท
อันดับที่ 8 พรจากฟ้า ปี 2016 เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมกับมอบให้กับผู้ชม เป็นของขวัญปีใหม่ต้อนรับปี 2560 นั่นเองครับ นับว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ของค่าย GDH ต่อจากแฟนเดย์ที่เข้าฉายในปีเดียวกันครับ เรื่องราวในภาพยนตร์จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน 3 เพลงร้อยเรียงพ้องกันอย่างยามเย็น
แดดร้
รอนเมื่อทินกรจะลับเมคา
ในดวงใจนิรันดร์ และพรปีใหม่
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ผ่านการเล่าเรื่องราวของหนุ่มสาว3คู่ที่มีลักษณะในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไปเป็นภาพยนตร์ musical ที่มอบทั้งความโรแมนติกดราม่าและ comedy เอาไว้ในหนังเรื่องเดียวได้ดีมากๆเลยครับและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำรายได้ไปสูงถึง 42.88 ล้านบาทจากกรุงเทพมหานครปริมณฑลและเชียงใหม่นั่นเองครับ
ขอโทษที่เราไม่เคยบอกลา เธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
เราดีใจที่เจอเธอจะให้เราด่าอะไรอะ
แค่อยากจะขอ
อันดับที่ 7 How to ทิ้ง ทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอ ปี 2019 อีกหนึ่งผลงานการกำกับของเต๋อนวพลครับ ผู้กำกับผู้ซึ่งเคยร่วมงานกับ GDH มาแล้ว ครั้งนี้เขากลับมากำกับอีกครั้งกับภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าที่ได้นักแสดงคู่บุญของ GDH อย่างซันนี่สุวรรณเมธานนท์และออกแบบชุติมนต์มารับบทเป็นพระนางในเรื่องกับเหตุการณ์ในอดีตที่วนกลับมาเมื่อนางเอกของเรื่องอย่างจีนต้องการที่จะโละของเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วจนได้เจอกับของบางอย่างที่เป็นของแฟนเก่าอย่างเอ็มจีนเริ่มพบว่าการทิ้งมันไปนั้นไม่ง่ายเลยจึงทำให้เธอต้องตัดสินใจที่จะทิ้งไปเก็บไว้หรือเอาไปคืนถึงจะเป็นการโละและทิ้งอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำรายได้ในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ไปสูงถึง57ล้านบาทครับ
เราไม่ใช่แฟนกันใช่ปะ
อันดับที่ 6 โฮมสเตย์ ปี 2018 เป็นภาพยนตร์ไทยแนวดราม่าแฟนตาซีและระทึกขวัญครับเขียนบทและกำกับโดยภาคภูมิวงภูมิซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายญี่ปุ่นเรื่อง Colorful เมื่อสวรรค์ให้รางวัลผมโดยโตเอะโมรินั่นเองตัวหนังว่าด้วยเรื่องราวของวิญญาณที่ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในร่างของเด็กหนุ่มชั้นม.ปลายและต้องสืบเสาะหาสาเหตุการตายของร่างตัวเองก่อนที่ตัวเองนั้นจะตายไปอย่างถาวรเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมมากๆในปี 2018 ครับและทำรายได้ในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ 67.11 ล้านบาทครับ
ก็ผมเป็นแฟนคุณ
อันดับที่ 5 แฟนเดย์ แฟนกันแค่วันเดียว ปี 2016 นับว่าเป็นหนังเรื่องแรกของค่าย GDH เลยครับหลังจากที่ได้ก่อตัวขึ้นมาใหม่ก่อนหน้านั้นเป็นค่าย GTH นั่นเองโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงเป็นแนวถนัดของทางค่ายนั่นก็คือหนังรักดราม่าโรแมนติกผลิตโดยจอกว้างฟิล์มและกำกับโดยบรรจงปิสันธนกูลเรื่องราวของหนุ่มไอทีสุดเนิร์ดเมื่อเพื่อนร่วมงานสาวสวยที่เขาแอบชอบความจำเสื่อมชั่วคราวหนุ่มไอทีที่เป็นเพียงแค่คนนอกสายตาจึงฉวยโอกาสครั้งนี้สร้างความประทับใจก่อนที่เธอจะจดจำทุกสิ่งได้อีกครั้งและภาพยนตร์เรื่องนี้ครับถือว่าเป็นการเปิดตัวของทางค่ายได้อย่างสวยงามไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์หรือรายได้ ที่ส่งหนังเรื่องแรกเข้าฉายก็ทำเงินผ่านหลักร้อยล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยทำรายได้ในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ 110.91 ล้านบาทครับ
แกต้องเดินทางไปสอบ S6 ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่อยเอากำไรมาแบ่งกัน
แล้วเราจะได้เท่าไหร่
1 ล้าน
อันดับที่ 4 ฉลาดเกมโกง Bad Genius ปี 2017 จากจุดเริ่มต้นการโกงข้อสอบในห้องเรียน จนลุกลามบานปลายกลายเป็นการโจรกรรมข้อสอบระดับประเทศ พวกเขาเหล่านี้ไม่ใช่แค่เด็กมัธยม แต่คือตัวแทนที่จะสะท้อนการโกงในทุกระดับชั้นของสังคมไทย เป็นผลงานการเขียนบทและกำกับโดยณัฐวุฒิ พูนพิริยะ อีกหนึ่งความภูมิใจและความสำเร็จของ GDH ไม่เพียงแค่จะโด่งดังในบ้านเรา แต่ยังโกอินเตอร์ไปฉายต่างประเทศ จนกลายเป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดในต่างประเทศ พร้อมกับคว้ารางวัลมามากมายหลากหลายสาขา และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำรายได้ในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ 112.15 ล้านบาทนั่นเองครับ
มึงเคยคิดปะถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะ
ข้ามเส้นแม่งเลย
อันดับที่ 3 ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน Friend Zone ปี 2019 อีกหนึ่งภาพยนตร์แนวถนัดที่ประสบความสำเร็จของทางค่าย GDH ครับ ผลงานการกำกับของหมูชยนพกับเรื่องราวของ Friend Zone เขตแดนพิเศษของคนที่อยู่ในสภาพ กลับตัวไปเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ ให้ไปเป็นแฟนก็ไม่ถึง นำทัพนักแสดงพระนางโดยนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นอกจากเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ริมชายแดนของทั้งสองแล้ว ทางด้านเพลงประกอบภาพยนตร์ ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของวงการภาพยนตร์ไทยเลยก็ว่าได้ครับ เพราะมีนักร้องสาวสวยจาก 9 ประเทศมารวมตัวกันในหนังเรื่องนี้ และก็เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงอีกหนึ่งเรื่องเลยครับ เพราะทำรายได้ในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและเชียงใหม่ ไปสูงถึง 134.15 ล้านบาท และยังขึ้นเป็นอันดับหนึ่งภาพยนตร์ไทยทำเงินตลอดกาลในประเทศเวียดนาม และประเทศกัมพูชาด้วยนั่นเองครับ
Good morning hi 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 hi
เหมือนฝึกปาตีนี่เป็นหงส์อะ
อันดับที่ 2 Tootsies and the Fake ปี 2019 เป็นภาพยนตร์ที่ต่อยอดมาจากความสำเร็จจาก Diary Tussie The Series ซีรีส์ที่มีฐานแฟนแน่นหนาไปทั่วประเทศ และสร้างมาจากบันทึกของตุ๊ดของคุณธีรวิทย์หรือคุณชา ที่เล่าเหตุการณ์รายวันลงเพจ Facebook และ Pocketbook จนกลายมาเป็นซีรีส์ถึง 2 ซีซั่นที่เข้าฉายในปี 2016 และปี 2017 จน 2 ปีต่อมา Diary Tussie The Series ก็กลายมาเป็นภาพยนตร์ขึ้นจอเงินในชื่อ Tootsies and the Fake กับเรื่องราวบทใหม่ของตัวละครชุดเดิมจากซีรีส์พร้อมกับการมาของซุปตาอย่างคุณแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกตในบทเคที
ออกเสียงให้ถูกด้วย Cathy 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 Catriona กนิกาหวัง
สาวสวยซุปตาคุณแม่ที่จะมาเป็นชนวนเหตุของเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าทำรายได้ไปอย่างถล่มทลายมากๆครับ โดยทำรายได้ในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ 141 ล้านบาทครับ
นี่คุณฟังผมพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่อย่าให้ผมต้องมีน้ำโหนะ
น้ำโหนะ คือน้ำอะไรครับ
และในอันดับที่ 1 น้องพี่ที่รักปี 2018 เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของพี่น้องครับ โดยมีพี่ที่พยายามขัดขวางความรักของผู้เป็นน้อง และยังคงเดิมเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าที่เขียนบทและกำกับโดย วิทยาทองอยู่ยง นำแสดงโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์ ยายาอุรัสยา และนิชคุณ เหมเวชกุล ภาพยนตร์ไทยคุณภาพเยี่ยมจากค่าย GDH ที่ออกฉายไปเมื่อกลางปี 2018 ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก พร้อมกับทำรายได้ในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ 148.86 ล้านบาท ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งภาพยนตร์ทำเงินตลอดกาลของค่ายนี้เลยนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 ภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดของค่าย GDH ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จกันทุกเรื่องกันเลยทีเดียว ถามเพื่อนๆกันหน่อยครับ ว่าชอบภาพยนตร์เรื่องไหนของค่ายนี้กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้น ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ